สวัสดีครับทุกท่าน ครับผม นี่หนึ่งสาเหตุรีบขายรถครับผมแมวยึดนะครับ <laughs> เปล่านะครับนี่พูดเล่นแมวมันก็ ชอบรถครับเห็นรถสวยมันก็เลยชอบขึ้นกันนะครับ เรื่องปกตินะครับผม สำหรับบางคนมันเก่งกับแมวนะครับผมแมวขึ้นก็ไปไล่ไปตีมันเวอร์ไอ้พวกนั้น อ่ะมาเรื่องเรานะครับผม BMW E36 นะครับผม 318i เครื่อง M43 เกียร์ออโต้นะครับผม ราคา 75,000 บาทเท่านั้นครับโคตรถูกครับ ถูก สำหรับยุคนี้นะครับมันเลยถูกได้ขนาดนี้นะครับผม จริงๆแล้วมันไม่น่าจะถูกขนาดนี้นะครับ นั่นไปนอนอยู่กลางถนนนี่เอา กันนี้ครับทุกท่าน รับประกัน ว่าราคานี้พึงพอใจคือถ้าราคานี้เนี่ยผมรับประกันว่า ต้องเกิน 90,000 อ่ะแต่ว่านี่ขายแบบขายด่วนนะทุกท่าน แหมมันอยู่ทุกจุดจริงๆนะครับผม <laughs> มันจะไปตีไงดี อ่ะไม่เป็นไรครับปล่อยมันครับหน้าที่มัน ครับผมเหมือนหมาเห็นรถปุ๊บต้องเยี่ยวใส่ล้อมันเป็นหน้าที่มัน นะครับผม ก็นะครับ สวยงามหมดอย่างที่ผมรีวิวไว้ตลอดแหละ ให้ดูความเนียนอีกจุดหนึง ฝาถังน้ำมันเนี่ยตัวบอกความเนียนรถได้ครับดูดิ เห็นไหมจะยางนี่ ทุกอย่างเนี่ย เดิมหมดนะครับผม 75,000 บาท นะครับผมได้ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้นะครับผมขอบคุณมากดีครับ